กฐินเดาะคืออะไร กฐินเดาะคืออะไร เราได้ยินแต่ว่ากฐินเดาะกฐินเดาะ ชาวพุทธน้อยนะที่จะรู้ว่ากฐินเดาะคืออะไร พระก็พอรู้บ้าง วันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับโยมหรอกเรื่องกฐินเดาะเนี่ยมันเป็นเรื่องของพระที่ทำเดาะเอง แต่ก็ อยากให้ พวกเราชาวพุทธ ได้ศึกษาไว้ก็ดีในฐานะที่เรา ช่วยกันรักษาศาสนา ลูกหลานถามหรือว่าลูกมาบวช รับกฐินได้พูดให้ลูกหลานฟัง ซึ่งเดาะเนี่ยไม่เกี่ยวกับโยมนะ โยมถวายกฐินไปแล้วนี่สมบูรณ์ได้อานิสงส์เต็มพร้อม ถ้าพระทำเดาะพระก็เสียหายพระเอง ไม่ได้รับอานิสงส์ กฐินเดาะก็หมายถึงกฐินที่มันเสียหาย เสียหาย ไม่มีอานิสงส์กฐินแล้วเพราะมันเดาะ กฐินมันใช้ไม่ได้ มันทำลายไปแล้ว อายุหมด หมดโอกาสที่จะรับประโยชน์ จากกฐินคือมันเดาะคือทำลายเสียหายไปเลยคือไม่มีแล้วนะ คือสิ้นสุดแล้ว ไม่มีอานิสงส์ของกฐินสืบต่อไป คือมันแตกทำลายปกติกฐินน่ะ มันจะไปสิ้นสุดนู่นวันขึ้นสมาค่ำ เดือนสี่ เชกฐินน่ะขึ้นสมาค่ำเดือนสี่ ออกพรรษาได้รับอานิสงส์1 เดือนถ้าได้รับกฐินอานิสงส์ยืดออกไป อีก4 เดือนเป็น5 เดือนถึงมันเป็น เดือนสี่ นั่นแหละ การที่กฐินมันแตกทำลายก่อนถึงวัน15 ค่ำเดือนสี่แล้วกฐินเดาะมันแตกทำลาย มันเสียมันใช้ไม่ได้อานิสงส์สิ้นสุดลง เวลาโยมมาถวายกฐินพระ นำผ้า มาถวาย พระคุณเจ้าท่านก็รับ ทั้งกลางกฐินสมบูรณ์ให้ศีลให้พร กฐินนั้นสมบูรณ์ 100% อานิสงส์ของกฐินเกิดละ ถึงพระจะทำดอกนั้นไม่เกี่ยวแล้วนะที่นี่ โยมได้อานิสงส์แล้วอย่าไปกังวลกับเรื่องกฐินดอก แต่พระ จะไม่ได้อานิสงส์กฐินต่อไปเพราะมันเดาะเสร็จแล้วมันแตกทำลายแล้ว การที่กฐินมันจะเดาะหรือแตกทำลายเสียหายไปไม่ถึงมันเป็นเดือนสี่นั่นก็ มีเหตุอยู่ พระเจ้าว่ามันเกี่ยวกับปริโภท2และมาติกา8 ปริโภทสองคืออะไรองค์ที่รับกฐินน่ะต้องรักษาปริโภท สองประการ หนึ่งอาวาสปริโภทหรือเรียกว่าอาวาสปริโภท คือภิกษุที่รับกฐินนั้น องค์นั้น เธอต้องอยู่ในอาวาสนั้น ในช่วงก่อนวันเพ็ญเดือนสี่เนี่ย หรือออกจากอาวาสนั้นไปแล้วต้องผูกใจว่าจะกลับมา ต้องอยู่ในอาวาสนั้นในสีมานั้นแหละ หรือถ้าจาริกไปแล้วต้องทำในใจว่าจะกลับมาถ้าคิดว่าจะไม่กลับมาเนี่ยเรียกว่า อาวาสปริโภทหรือว่าอาวาสปริโภทขาด สองจีวรปริโภท คือภิกษุผู้รับกฐินน่ะ คิดว่าจะทำจีวร ยังไม่ได้ทำอยู่แต่คิดว่าจะทำอยู่ก็ดี หรือว่า ภิกษุนั้นกำลังทำอยู่ก็ดีกำลังทำค้างอยู่ก็ดี หรือมีความหวังว่าจะได้จีวรอยู่ความหวังยังไม่สิ้นสุดลงก็ดี มีความกังวลดังที่กล่าวมา ผูกใจในจีวรนั้นอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ชื่อว่า ยังมีจีวรปริโภท แต่ถ้า ภิกษุนั้น ไม่ทำจีวรแล้วความหวังสิ้นสุดลง ไม่คิดทำจีวรแล้ว คือไม่คิดจะทำจีวรไม่ทำจีวรแล้วความหวังจะจีวรสิ้นสุดลงทอดอะไรเราไม่ทำแล้วเงี้ยเลิกแล้วไม่สนใจเรื่องจีวรแล้ว นั่นเรียกว่าจีวรปริโภทขาด การขาดเนี่ยไม่ต้องขาดสองอย่าง หนึ่งอาวาสปริโภทขาด สองจีวรปริโภทขาดขาดสองอย่างถึงจะเดาะกฐินนะ แต่เรายังฟังยังงงอยู่หรอก เราจะอธิบายไปเรื่อยๆงงไม่เป็นไรหรอกเป็นเรื่องของพระเราฟังไว้ว่าอ๋อมัน <laughs> เดาะลักษณะนี้ก็พอ ภิกษุที่รับกฐินนะต้องมีความรู้นะต้องรู้จักปริโภทสองอย่างที่ว่ามาต้องรักษาปริโภทสองไว้ไม่ให้ขาดขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เป็นไร แล้วต้องรู้จักมาติกาแปด มาติกาแปดนี่เป็นตัวกำหนดที่ทำให้กฐินเดาะ ซึ่งมาติกาแปดข้อมันต้องพร้อมกับ มันจะเป็นไปกับปริโภทสองมาติกาแปดคืออะไร มาติกาแปดก็คือหนึ่ง กำหนดด้วยหลีกไป อันนี้ก็เดาะ สองกำหนดด้วยทำจีวรเสร็จ ทุกข้อเดาะหมดที่ว่าไปนะ สามกำหนดด้วยตกลงใจ สี่กำหนดด้วย ผ้าเสียหาย ห้ากำหนดด้วยทราบข่าวหกกำหนดด้วยสิ้นหวัง เจ็ดกำหนดด้วยล่วงเขตแปดกำหนดด้วยเดาะพร้อมกันกับภิกษุทั้งหลาย นี่เรามาติกาแปด ซึ่งมาติกาแปดนี่ถ้าปริโภทสองอย่างในมาติกาแต่ละข้อขาด ไปช่วยกฐินนั้นเดาะยกตัวอย่าง กฐินเดาะเพราะหลีกไปเป็นยังไง เดาะเพราะหลีกไป คือภิกษุกางกฐินแล้ว นำจีวรที่ทำเสร็จแล้วหลีกไปคิดว่าจะไม่กลับ การเดาะของภิกษุนั้นชื่อว่ากำหนดด้วยหลีกไป เข้าใจไหม ภิกษุกางกฐินแล้ว ก็หมายถึงว่า โยมนะมาถวายกฐิน ภิกษุทำวินัยกรรมถูกต้องการเสร็จให้พรโยมกลับไปแล้วเรียกว่ากางกฐินแล้วกฐินเสร็จแล้วนะ ทีนี้นำจีวรที่ทำเสร็จแล้วหลีกไป คือ ในการทำกฐินเนี่ย ก็จะกรานเพียงผืนเดียว อย่างเช่นการสังกติ ทีนี้ที่มันเหลืออุตราสงอุตราโสท่านก็ทำให้เสร็จ แล้วก็ทำนำจีวรที่เสร็จแล้วนั้นหลีกไป การที่ทำเสร็จแล้วนี่ จีวรไปเลยพวกมันขาดละ เมื่อคิดว่าจะไม่กลับ เมื่อคิดว่าจะไม่กลับเนี่ยอาวาสบริโภคขาดทีหลัง อย่างเนี้ยชื่อว่ากำหนดเพราะหลีกไปเพราะภิกษุนั้น รับกฐินแล้วการแล้วจีวรทำเสร็จแล้ว คิดว่าจะไม่กลับพอเดินออกจากเขตสีมาไป เขตวัดหรือเขตสีมาที่กำหนดไว้นะ กฐินก็เดาะทันทีเห็นไหม เพราะว่าไม่คิดจะกลับไงไม่คิดจะกลับนี่อาวาสปริโภทขาดแล้ว แต่จีวรปริโภทขาดก่อนอาวาสปริโภทขาดทีหลังเมื่อรวมแล้วเป็นสองอย่าง กฐินจึงเดาะนี่อาชีวะกำหนดก็หลีกไป เดาะก็หลีกไป ต่อไปกฐินเดาะด้วยกำหนดได้ทำจีวรเสร็จ ทำจีวรเสร็จกฐินเดาะเลย คือภิกษุกางกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปอันนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ย หมายถึงว่ากางกฐินแล้ว ให้พรญาติโยมอะไรกฐินสมบูรณ์แล้วนะ แต่มีบางที่เห็นเขาอธิบายกันใน YouTube ก็บอกว่าเอาผ้ากฐิน ไปนอกสีมาไปทำแล้วเดาะไม่ใช่อันนี้มันการแล้ว คือคำว่าการแล้วเนี่ย กฐินสมบูรณ์แล้วทำไมต้องทำจีวรก็เพราะว่าผู้เจ้าให้เขตได้ไปเขตในการทำจีวร เพราะนั้นเมื่อกฐินเสร็จแล้วเนี่ยหากองค์นั้นยังทำจีวรอยู่ยังขวนขวายในจีวรอยู่ นั่นแหละก็ว่ายังมี จีวรปริโภทอยู่ คือทำพื้นอื่นนั่นแหละพื้นไหนก็ได้ถ้าเลิกทำน่ะไม่สนใจทำน่ะ จีวรปริโภคมันขาด อันนี้เป็นไปเพื่อความน้อยสันโดษนะถ้าไม่ทำแล้วก็แล้วไปก็ขาดไปเลย เอาฟังต่อไป ภิกษุกางกฐินแล้วถือจีวรหลีกออกไป อยู่นอกสีมามีความคิดอย่างนี้ว่า จะให้ทำจีวรนะ จะให้ทำจีวรนอกสีมานี้ และจะไม่กลับ มีภิกษุนั้นทำจีวร การเดาะของกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ากำหนดด้วยทำจีวรเสร็จ คือ กลางกฐินแล้วถือจีวรหลีกไป คิดว่าจะไม่กลับอันนี้ว่าปริโภทขาดเลยนะ แต่จีวรปริโภทไม่ขาดเพราะยังทำจีวรอยู่ แต่พอทำจีวรเสร็จ นั่นแหละไม่คิดจะทำจีวรแล้วนะ จีวรปริโภทก็ขาดอันนี้ชื่อว่ากฐินเดาะเพราะกำหนดด้วยทำจีวรเสร็จนี่เดาะประการต่อมาที่สอง งงกันไหมเนี่ย <laughs> เอาต่อไปฟังเรื่อยอาจจะเข้าใจหรอ ต่อไปกฐินเดาะเพราะตกลงใจ ตกลงใจกฐินก็เดาะเลย คือภิกษุกลางกฐินแล้ว ถือจีวรหลีกไปนะ อยู่นอกสีมามีความคิดอย่างนี้ว่า จะไม่ทำจีวรเนี่ยนะจะไม่ทำจีวร เมื่อคิดว่าจะไม่ทำจีวรตกลงใจแล้วเนี่ย จีวรปริโภทขาดใช่ไหม แล้วก็จะไม่กลับ เมื่อจะไม่กลับเนี่ยอาวาสปริโภทก็ขาด การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ากำหนดด้วยตกลงใจ อันนี้หมายถึงว่าอย่างเช่นภิกษุรับกฐินแล้ว <coughs> ไม่คิดจะทำจีวร แล้วไม่คิดจะกลับ <coughs> คือไม่คิดจะทำจีวรเนี่ย จีวรปริโภทขาดก่อนแล้ว ไม่คิดจะกลับก็ขาด พอตกลงใจว่าไม่คิด หมายถึงว่าภิกษุนั้นน่ะกลางกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปนะเรียกว่าหลีกออกไปนอกเขตวัดเนี่ยขอสีมาแล้วเนี่ย ไม่คิดจะทำจีวรแล้วไม่คิดจะกลับวัดพอคิดอย่างนั้นจบลงตกลงใจแล้วน่ะ กฐินเดาะทันทีกฐินในวัดนั้นเดาะทันทีอันนี้กำหนดด้วยการตกลงใจ <laughs> เป็นการรักษาใจ เกี่ยวกับใจด้วยนะตัวเนี้ยต้องมีสติ ต่อไปเดาะด้วยกำหนดด้วยผ้าเสียหาย ทำผ้าเสียหายกฐินก็เดาะ คือภิกษุ กลางกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปเห็นไหมกลางกฐินแล้วนะถือจีวรหลีกไป เธออยู่นอกสีมาด้วยคิดว่าจะให้ทำจีวรภายนอกสีมา ห <coughs> มายถึงว่า <coughs> ออกจากวัดออกนอกเขตสีมาไปแล้วอาจจะไปอยู่ในป่าเนี่ย เอาเราทำจีวรตรงนี้แหละ คิดว่าจะไม่กลับ คิดว่าจะไม่กลับวัด ไอ้นี่อะไรขาดว่าพระพุทธขาดก่อน แล้วก็ภิกษุก็ทำจีวรไปเรื่อยๆ <coughs> พอภิกษุนั้นทำจีวรอยู่จีวรเกิดเสียหายขึ้นมาเกิดไฟไหม้หมดอย่างเงี้ย นั่นแหละ พอไฟไหม้หมดแล้วจบแล้ว จีวรปริโภทขาด หรือว่าโจรมาลักไปอย่างเงี้ยไอ้นี่ชื่อว่า กำหนดที่กฐินเดาะเพราะกำหนดตรงที่ผ้ามันเสียหายเพราะอะไร เพราะไม่คิดจะกลับนะเอาว่าปริโภทมันขาดก่อนแล้ว พอผ้าเสียหายก็ เสียหายปุ๊บตรงนั้นแหละกฐินเดาะตรงผ้าเสียหายนั่นแหละเพราะมันครบองค์สองไงจีวรปริโภทมันก็ขาดตาม นึกทันไหม <laughs> เก่งกันนะ ต่อไปภิกษุทำกฐินเดาะด้วยได้ทราบข่าว แต่ทราบข่าวยังกฐินจึงเดาะทราบข่าวอะไร คือภิกษุกลางกฐินแล้วเนี่ย ถือจีวรหลีกไปนะ คิดว่าจะกลับอันนี้ไม่ขาดนะว่าพูดไม่ขาดนะคิดว่าจะกลับ แล้วก็อยู่นอกสีมา ให้ทำจีวรด้วยนี่ คือคิดว่าจะกลับเอาว่าไปพูดก็ยังไม่ขาดให้ทำจีวรจีวรพูดก็ยังไม่ขาด ครั้นทำจีวรเสร็จแล้วทราบข่าวว่าในวัดนั้น นะ กฐินเดาะเสร็จแล้ว การเดาะของภิกษุนั้นชื่อว่าเดาะด้วยได้ทราบข่าว ภิกษุรับกฐินแล้วสมมติไปหัวกระแข้งใช่ไหม จีวรก็ทำแล้วแล้วคิดจะกลับด้วยอย่างเงี้ยรักษาจีวรจีวรก็ทำ คือภิกษุกลางกฐินแล้วถือจีวรหลีกไป คิดว่าจะกลับอยู่นอกสีมาให้ทำจีวรผืนนั้น ครั้นทำเสร็จแล้วได้ทราบข่าวว่า กฐินในวัดเดาะมันเดาะยังไง พอได้ทราบข่าวว่ากฐินในวัดเดาะแล้ว อันนี้ชื่อว่ากฐินเดาะเพราะได้ทราบข่าวก็ต้องเดาะตามเพราะอะไรเพราะว่า ภิกษุที่อยู่ในวัดนั้นน่ะ สามารถที่จะเดาะกฐินได้ หมายถึงประชุมกันไม่เอาละกฐิน มีนะร่วมกันเดาะกฐิน เพราะกฐินเนี่ยสิ่งที่มันดีก็มีสิ่งที่ไม่ดีก็มีอย่างเช่นอานิสงส์กฐินถ้าไปถึง วันเพ็ญเดือนสี่เนี่ยมัน5 เดือนน่ะนับจากออกพรรษาไปนะมันเป็นเขตที่มันมีอยู่ข้อที่ เก็บอเรกจีวรได้ตามปรารถนาบางทีภิกษุที่มีความปรารถนาลามกมักโลภมันก็สั่งสมจีวรไงทำจีวรไม่ยอมทำกรรมฐานน่ะ ยอมจีวร อาจจะคุกคีมากไปก็ร่วมกันเดาะกฐินเลยมันจะหยุดทำจีวรกันในวัดมันจะหยุดมันจะสงบลงเนี่ย เขาก็ร่วมกันเดาะกฐินไม่เอาแล้วอานิสงส์เพราะพระวุ่นวายมากมันสั่งสมจีวรไง พอได้ทราบข่าวว่าสงฆ์เดาะกฐินแล้ว นั่นก็ชื่อว่า กฐินของผู้ที่คอน่ะ ก็เดาะไปด้วยกันนั่นแหละพระสงฆ์ก็เดาะกฐินก็ชื่อว่ากำหนดด้วยเพราะได้ทราบข่าวว่าสงฆ์ในวัดเดาะกฐิน ทีนี้เราเดาะเพราะทราบข่าว ต่อไปกฐินเดาะด้วยกำหนดด้วยล่วงเขต ในล่วงเขต อันนี้คือภิกษุกลางกฐินแล้วนะถือจีวรหลีกออกไปคิดว่าจะกลับ อยู่นอกสีมาให้ทำจีวรผืนนั้น นะคิดว่าจะกลับเนี่ย ว่าไปเลยพูดยังไม่ขาดให้ทำจีวรเนี่ยเห็นไหม ทำจีวรเสร็จแล้ว คิดว่าจะกลับจะกลับ แต่ว่าล่วงคราวกฐินเดาะนอกสีมา การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ากำหนดด้วยล่วงเขต คืออะไร คือตัวนี้ปริโภคยังไม่ขาดนั่นแหละจีวรก็ทำแล้วเอาว่าพูดยังคิดจะกลับอยู่ แต่กำหนดตัวนี้กฐินเดาะผู้ล่วงเขตอะไรคิดจะกลับคิดจะกลับแต่ว่า มันเลยวันเพ็ญเดือนสี่ มันกลับไม่ทัน นั่นแหละมันก็เดาะตรงวันเพ็ญเดือนสี่นั่นแหละ เดาะพร้อมเดาะพร้อมกับเขตมันนะเดาะมันเพ็ญเดือนคือมันถึงวันเพ็ญเดือนสี่ พอเลยนั้นไปก็เดาะละเดาะตามธรรมชาติ ตามเขตตามกาลเวลานี่ว่าเรียกว่าเดาะเพราะล่วงเขตกฐินไป ต่อมากฐินเดาะ พร้อมกับภิกษุทั้งหลายอันนี้ก็คือภิกษุผู้กางกฐินแล้วเนี่ยเอาจีวรหลีกไปโดยคิดว่าจะกลับ ภิกษุนั้นนอกสีมาให้ทำจีวรผืนนั้นทำจีวรเสร็จแล้วคิดว่าจะกลับ แล้วก็กลับมาทันกฐินเดาะ การเดาะของภิกษุนั้นชื่อว่า เดาะพร้อมกับภิกษุทั้งหลาย คือกลับมาแล้ว สงฆ์กำลังจะเดาะกฐินพอดี ประชุมสงฆ์จะเดาะกฐินก็มาทันการเดาะกฐินเนี่ยนี่ว่าเรียกว่ากฐินเดาะพร้อมกับภิกษุทั้งหลาย มาฟังไปเถอะพอรู้คร่าวๆก็ดีไม่ต้องไปจำว่าเรื่องของพระ <laughs> พอได้รู้กฐินเดาะคืออะไร อ้าวต่อไปเดาะเพื่อสิ้นหวังเนี่ยเดาะเพื่อสิ้นหวัง เดาะเพื่อสิ้นหวังก็คือ ภิกษุ กางกฐินแล้วนะ แล้วก็หลีกไปโดยคิดว่าจะได้จีวร เราต้องฟังดีนะภิกษุกางกฐินแล้วกฐินเสร็จแล้วนะ ภิกษุกางกฐินแล้วหลีกไปด้วยหวังว่าจะได้จีวรด้วยหวังว่าจะได้จีวรหมายถึงอะไรก็อย่างเช่นว่า เขามาถวายผ้าเนี่ย มันทำผ้าได้เพียงผืนเดียวเช่นสังกติผืนเดียว แต่ท่านต้องการผ้าห่มผ้านุ่ง แล้วคำว่ามีความหวังว่าจะได้จีวรหมายถึงอะไรท่านเดินทางมาหาจีวรผืนอื่นที่ไม่ใช่กฐินนั้นในเขตมันเป็นเดือนสี่นี่ไงเนี่ย ภิกษุกางกฐินแล้วหลีกไปด้วยคิดว่าจะได้จีวรอย่างเช่นไปป่าช้าก็ดีไปหาในป่าช้าป้าบางสกุลหรือไปหาเพื่อนไหนก็ตามอ่ะเนี่ย ด้วยหวังว่าจะได้จีวร เนี่ยภิกษุนั้นนอกสีมาด้วยนะมีความคิดอย่างนี้ว่า จะเข้าไปยังที่ที่มีความหวังไว้ได้จีวรอย่างเช่นเข้าไปในป่าช้านี้ ไปหาที่ไม่ได้ก็ไปป่าใหม่อย่างนี้นะ แล้วคิดว่าจะไม่กลับ ภิกษุนั้นก็ไปยังที่ซึ่งมีความหวังว่าจะได้จีวร แต่ความหวังของภิกษุนั้น ความหวังในจีวรของภิกษุนั้นสิ้นสุดลงคือมันหาไม่ได้แล้วโอ้ไม่หาดีกว่าไม่ต้องทำแล้วจีวรเนี่ย เห็นนะ อันแรกเนี่ย ทำจีวรเสร็จแล้วหลีกไปหวัง เพื่อจะหาจีวรมีของในจีวรคิดว่าจะไม่กลับเนี่ยมันขาดแล้วว่าไปโพธ แต่มันเหลืออะไรเหลือความหวังในจีวรอยู่ ยังเหลือความหวังจีวรข้อที่สองนี่ พอหาจีวรไม่ได้แล้วก็โอ้ไม่มีอะไรจีวรไม่ต้องทำมันละอาจจะโมโหอย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นพอสิ้นหวังลงมากฐินเดาะทันทีเพราะว่าจีวรปลิโพธในข้อที่สองมันขาด ก็คือ ปลิโพธขาดสองอย่าง ขาดสองอย่างกฐินก็เดาะ พอเข้าใจไหม <laughs> ทวนให้นะทวนให้ไม่ใช่เรื่องของโยมเรื่องของพระ เราฟังไว้เป็นความรู้ ภิกษุที่รัก ที่ รับกฐินต้องรู้จัก ปริโภท2และมาติกา8เป็นอย่างดีด้วย ปริโภท2คืออะไรภิกษุองค์รับน่ะ1ต้องรู้จักอาวาสปริโภท ความกังวลอาวาสคือภิกษุนั้นต้องอยู่ในอาวาสนั้น หรือเธอออกไปแล้วแต่ต้องผูกใจไว้ว่าเราจะกลับมา ถ้าไม่คิดจะกลับนะ อาวาสปริโภทขาด2จีวรบริโภค คือภิกษุที่รับกฐินนั่นแหละองค์กฐินเนี่ย คิดจะทำจีวรนะแต่ยังไม่ได้ทำก็ดีเนี่ยแสดงว่ายังมีกังวลในจีวรอยู่ หรือกำลังทำค้างอยู่ก็ดีอันนี้ยังมีกังวลอยู่นะ หรือความหวังว่าจะได้จีวรยังไม่สิ้นสุดลงนี่ก็ยังมีกังวลอยู่ก็เรียกว่า จีวรบริโภคของเธอยังทรงอยู่ยังไม่ขาด แต่ถ้า ไม่คิดจะทำอยู่เลิกทำความหวังสิ้นสุดลงน่ะจีวรบริโภคขาด เมื่ออาวาสบริโภคขาดจีวรบริโภคขาดแล้วเนี่ยกฐินเดาะทันที แต่มันต้องประกอบด้วยมาติกา8ท่านจึงกำหนดว่า1ดอกกำหนดด้วยหลีกไป2ดอกกำหนดด้วยทำจีวรเสร็จ3ดอกกำหนดด้วยตกลงใจ4ดอกกำหนดด้วยพระเสียหาย5ดอกกำหนดด้วยทราบข่าว6ดอกกำหนดด้วยสิ้นหวัง7ดอกกำหนดด้วยล่วงเขต8ดอกกำหนดด้วยดอกพร้อมกันกับภิกษุทั้งหลายเนี่ย เมื่อกฐินเดาะลง อานิสงส์ก็สิ้นสุด อานิสงส์ของกฐิน5ประการที่ ลากยาวไปถึงวันเพ็ญเดือน4ก็คือ1เที่ยวไปโดยไม่ต้องบอกลา แต่ต้องตามสิกขาบทที่6นะแห่งอเจลกวรรคปากิติกันข้อที่46เท่านั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเทศเรื่องอานิสงส์เนี่ยยังไม่ขยาย1เที่ยวไปโดยไม่ต้องบอกลา2เที่ยวไปโดยไม่ต้องนำผ้าไปครบ3ผืน3ฉันคณะโภชนะได้ ตัวเนี้ยเข้าใจกันผิดเยอะนะว่าฉันล้อมวงไม่ใช่นะคณะโภชนะเนี่ยพวกนี้จะเทศไม่ใช่ฉันล้อมวง4เก็บอริยจีวรได้ตามปรารถนา คือเก็บไว้เยอะเท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นอาบัติถ้าไม่เลยวันเพ็ญเดือน4 5จีวรที่เกิดขึ้นในอาวาสนั้น ย่อมเป็นของควรได้แก่ภิกษุที่จำพรรษาในอาวาสนั้นเท่านั้น เนี่ยอานิสงส์5ประการจำได้ไหม1เที่ยวไปโดยไม่ต้องบอกลา2เที่ยวไปโดยไม่ต้องนำผ้าจีวรไปครบ3ผืน3ชนะโภชนะได้4เก็บอริยจีวรได้ตามปรารถนา5 จีวรที่เกิดในที่นั้นในว่านั้นย่อมเป็นของควรแก่ภิกษุในว่านั้นเท่านั้น ภิกษุคันตุกะไม่มีสิทธิ์อย่างเช่นท่านมาเนี่ย เราจะถวาย จีวรมาขนาดไหนก็ตามมันเป็นของภิกษุจำพรรษาเท่านั้น วินัยจะไม่ถึงภิกษุทั้งหลายนะแต่ถ้านอกเขตไปแล้วต้องแบ่งท่านด้วยอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้ที่เรื่องอานิสงส์ให้ฟัง เอานี่พูดเรื่องกฐินเดาะให้ฟังเป็นความรู้ มันเกี่ยวกับโยมไหมเรื่องกฐินเดาะ ไม่เกี่ยวเนาะเกี่ยวกับพระจริงๆเป็นเรื่องของพระ ถ้าพระท่านทำเดาะท่านก็ไม่ได้อานิสงส์ แต่ที่นำมาพูดให้ฟังว่าเราเป็นชาวพุทธรักษาศาสนา รู้ไว้ก็ดีนะอาจารย์ว่ารู้ไว้ อาจจะอ๋อมันเดาะอย่างนี้เนี่ยกฐินเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เราจะได้สบายใจไม่ใช่ว่าได้ยินว่า กฐินเดาะแล้วโอ้ยเราจะได้อานิสงส์ไหมเนาะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะคนถวาย <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะ พอ ท่านกาแล้วให้พอแล้วนั่นจบแล้ว กฐินเดาะก็ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่อง จะทำให้โยมอานิสงส์ลงนะบางทีพระท่านร่วมกับเดาะกฐินนะ อย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า ข้ออานิสงส์ข้อหนึ่งที่ว่าเอามันเอาอย่างเช่นว่า ข้อหนึ่งอย่างเงี้ย ที่ว่าประเดิมต้องบอกลาอย่างเงี้ย บางองค์ภิกษุที่ไม่มีความตั้งใจก็อาศัยตัวนี้ไม่บอกลามันก็จะหลวมไปนะ สองไม่ต้องนำจีวรครบสามผืนบางองค์ก็จีวรไม่เอาไปมันเสียหายมันขาดก็มีหรือไม่รักษาจีวรก็เสียนิสัยก็มีนะ สามฉันคณะโภชนะได้ก็เสียหายโยมเหมือนกันนะ มันไปขอโยมนะไอ้คณะโภชนะคือขอโยมได้สี่รูปขึ้นไปไปขออาหารโยมคือปกติขอไม่ได้แล้วกฐินนี่ขอได้มันขอเรื่อยเปื่อยนะมันจะเสียหายนะเห็นไหมถ้าภิกษุลามก <laughs> สี่เก็บเลือกเจ้าในตามมาตนาปกติเก็บได้10 วันใช่ไหมล่ะ รับกฐินเสร็จในนู่นถึงเดือนสี่บางองค์เนี่ยเก็บไว้เป็นกุฏิเลยมันก็เสียเหมือนกันภิกษุลามกอ่ะ ห้าจีวรที่เกิดขึ้นในนั้นเป็นของก็ได้แก่พวกเธอ บางทีสงฆ์อ่ะ ที่ท่านเคร่งนั้นก็ กลัวลูกศิษย์ลูกหาย่อหย่อนที่จริงอ่ะท่าน ได้รับกฐินท่านปรับวินัยให้หย่อนลงให้5 ข้อเนี่ยไม่ต้องรักษาเพื่อ มันจะทำจีวรง่ายเพื่อเดินเพื่อใช้ชีวิตสะดวกขึ้น แต่ว่ามันก็เป็นโทษกับภิกษุลามกไง ทีนี้ บางทีบางองค์บางท่านนั่นก็พอรับกฐินเสร็จท่านร่วมกันเดาะกฐินเลยไม่ต้องเอาอานิสงส์ เคร่งขึ้นอีกเคร่งเหมือนเดิมนะอย่างเช่นหลวงพ่อชาไม่เอาอานิสงส์กฐินนะ ไม่เอาเลยรักษาผ้าสามผืนเหมือนเดิมเลยไม่เอาอานิสงส์กฐินเลยนะเนี่ยเป็นต้น นั่นแหละเพราะนั้นการเดาะของกฐินก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้ อานิสงส์ของผู้ถวายลดลงพูดให้โยมเบาใจ แล้วก็ ถ้าสงฆ์ร่วมกับเดาะกฐินก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าสงฆ์ยังต้องการอานิสงส์5 อย่างอยู่องค์ที่ทำเดาะก็เป็นกรรมอีกนะ สมควรจะเวลา